อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์บะ ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม รอมฎอนมุบารักครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายครับรายการ สนทนาปัญหาที่ถามนะครับมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับพร้อมกับสองหมายเลขครับศูนย์ สอง สอง สาม ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ สองและก็ศูนย์ สอง สอง หก แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่นะครับ อัสสลามุอะลัยกุม
มาผมก็ไม่ได้ โทรไม่ได้
อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม
ครับ
ผมจะถามเรื่องอาซานน่ะที่รับบังน่ะ วิทยุอิสลามยี่สิบสี่ชั่วโมงนะอาติมุฮัม แล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายอีกทีหนึ่งอาติมุฮัมกับอาติไซดินานเป็นไง
ก็ได้ได้ทั้งคู่นะนะอาติไซดานา
แปลฟังหน่อยที่ไซกับมุฮัมเป็นไง
มุฮัมมัดานิลวัฟ อะไรนะ
แปลฟังหน่อยดิ
อะไรนะ
แปลฟังหน่อยอาติมุฮัมกับอาติไซน่ะ
อ่าไม่มีอาติไซอาติไซดานา นายของเรานะ ถ้าหากว่า อาติไซดานาก็บอกว่าขอพระองค์ ขอให้นายของเรานะฮะแต่ว่าถ้าไม่มีไซยิดนะฮะก็อาติไซยิดอาติมุฮัมมัดานิลวาซีดะนะหมายความว่า เอ่ยถึงท่านศาสดา โดยไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ว่านายของเราครับ
และสุดท้ายอีก ครับครับ ว่าอัตตา
อ่า
แล้วก็ อินนกลานะแปลต่อไปหน่อยว่าแค่ว่าอัตอีกอีกสถานีแค่ว่าอัต อีกสถานีหนึ่งอินนกลาตุกลิฟุนมีอาตเนี่ย แปลว่าไงอินนกลาน่ะ
ก็ อินนะกะลาตุคลิฟุลมีอาตอันที่จริงพระองค์ท่านนั้นไม่ผิดสัญญาแน่นอนหมายถึงเราเอ่อเอ่อพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลานั้นจะไม่ผิดสัญญาครับ
แล้วก็ ครับแล้วก็อาจารย์ ไอ้ที่เราว่าอัตนี่มันไม่จบต้นใช่ไหม จบต้นนะเปล่าว่าอัตน่ะจบแค่นั้นน่ะ
มา วะอัตตะเนี่ยคือ บางรายงานก็มีเท่านั้นนะบางรายงานก็มีเท่านั้นบางรายงานก็บอกอินนะกะลาตุคลิฟุลมีอาตมีต่อด้วยครับ
แล้วก็ลงอินนักลาตุกลิฟุนมีอาจนะไม่ได้บิดาใช่ไหม
อ๋อไม่ได้ไม่ได้บิดาไม่มีบิดานะครับอืม
เขาเรียกว่าได้ทั้งคู่ใช่ไหม
ได้ทั้งคู่ครับได้ทั้งคู่ครับอืม
ครับขอบคุณมากอัสสลามุอะลัยกุม
ครับ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ ศูนย์ สอง สอง สาม ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ สองแล้วก็ศูนย์ สอง สอง หก แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่นะครับสองหมายเลขนี้ก็รับใช้ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ ซุปพี่เวลา สี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ด นาทีคือร่นเข้ามาแล้วครับนะร่นเข้ามานะครับ ก็เรียกว่าจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับ จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะ มันเหมือนเวลาเนี่ยนะชีวิตของเรานะ <laughs> มันก็เร็วขึ้นเร็วขึ้นนะ ก็ยังใช้สองหมายเลขนะครับ อยู่ไปจนกระทั่งถึง สี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ด นาทีครับ ซุปพี่ สี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนะครับอัสสลามุอะลัยกุม
อะลัยกุมุสสลามค่ะอาจารย์
ครับจากไหนครับ ครับ
เอ่ออยากจะเรียนถามว่าเอ่อ เราจะทำข้าวสารฟิตยะให้กับพ่อแม่ที่เสียไปแล้วเนี่ยทำได้ไหมคะ
ได้ครับอ่า
เหรอคะแล้วจะแจกได้ตอนไหนอะคะ
ก็แจกได้เลยเพราะว่าพ่อแม่เราเสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมล่ะอ่า
แจกได้เลยใช่ไหมคะ ค่ะเสียชีวิตแล้วอะค่ะ
อ่าเราก็สามารถจะแจกได้เลยนะครับอืม
ค่ะค่ะค่ะแล้วก็ล้อค่ะอาจารย์ขอสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับ ครับ อามีนครับอามีนครับครับครับ
อาจารย์มุสลามค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามครับท่านอาจารย์ครับ
เชิญครับ
เขตดุสิตนะครับ
ครับ
สองคำถามนะครับท่านอาจารย์
ครับ
คำถามที่หนึ่งนะครับท่านอาจารย์
ครับ
เออคือท่านอาจารย์ครับคือทุกวันนี้ครับผมท่องจำสุเราะห์หรือว่าอัลกุรอานหรือว่าหะดีษอะไรเนี่ยครับท่านอาจารย์
ครับ
แต่นี่คือ ท่องตลอดเลยครับแต่มันจำไม่ได้แต่นี้มี เอ่อโต๊ะครูท่านหนึ่งครับมาบอกกับผมว่าที่ผมจำไม่ค่อยได้นี่เป็นเพราะว่า ผมชอบไปมองสิ่งที่ไม่ดีจริงไหมครับท่านอาจารย์
อืม ก็เออ ส่วนหนึ่งการมองสิ่งไม่ดีเนี่ยนะมองสิ่งไม่ดีมันมันเป็นของฮารามอยู่แล้วนะ
ครับครับ ครับผม
อ่าเราใช้สายตาไปในทางที่ ผิดศาสนานี่มันก็ฮารามอยู่แล้วแต่มันจะมีผล
เดี๋ยวครับ
เกี่ยวกับเรื่องการท่องจำหรือไม่เนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ผมยังไม่ไม่ไม่เห็น
ครับ
ตัวบทที่ชัดเจนนะครับ นะ
เดี๋ยวครับ
เพราะอาจจะว่าเพราะว่าการท่องไม่จำเนี่ยบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับ
อ๋อ
วัยเหมือนกัน <laughs> คือวัย
เหรอครับ
วัยอย่างผมอย่างท่านเนี่ยอาจจะ เอ่อน้อยกว่าเด็กรุ่นหลังเอ่อเด็กรุ่นหลังๆเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเอ่อสมองของเราเนี่ยมันมันรับสมองมารับมาเยอะนะพอแก่ตัวเข้าเนี่ยมันก็อาจจะล้นนะ
เหรอครับ ครับ ครับ
<laughs> อ่าอาจจะเข้าไปไม่ได้นะครับแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะจำได้ดีกว่านะผมคิดว่าอาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับวัยด้วยเหมือนกันครับ
ครับ อ๋อ เหรอครับ
ครับ
อ๋อถ้ากับรุ่นนี้ก็จะจำยากใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ครับครับครับอืม
อ๋อแต่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
อ๋อแต่แต่ที่มองสิ่งที่ไม่ดีนี่มัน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 ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับท่านอาจารย์
อ่ามันมันไม่น่าเกี่ยวนะครับมันไม่น่าเกี่ยวนะฮะแต่ว่าอ่าไม่มองไม่มองสิ่งไม่ดีเล็กก็จะดีครับอืม
เหรอครับ อ๋อครับครับบางทีมันเผลอไปมองครับท่านอาจารย์
ครับ อ่า อ๋อคือคือคำว่ามองกับเห็นเนี่ยคนละอย่างนะ
เหรอครับ
คือเห็นเนี่ยไม่ความไม่ได้ตั้งใจ แวบมาไม่ได้ตั้งใจแต่ไอ้มองเนี่ยมันแปลว่าอะไร
ครับครับ ครับ
<laughs> มองแปลว่าเอ่อเห็นเห็นไม่ชัดก็เลยมองนะอันนั้นเนี่ยอ่ามันจะบาปตอนหลังตอนแรกเนี่ยไม่เป็นไรครับ
ครับ ครับครับอ๋อครับครับคำที่สองคำถามที่สองนะครับท่านอาจารย์
ครับ ฮะ ครับ
คือท่านอาจารย์ครับมีวันหนึ่งครับผมก็ไปเยี่ยมมาหยัดนะครับ
ครับ
เออก็ไปกับภรรยาผมนะครับ
ครับ
ตอนนี้ผมก็เห็นมี มีพวกอาจารย์เหลือใครครับเขาก็เอ่อเยี่ยมอยู่นะครับเขาก็เข้าไปอ่านขอดุอาให้กับมาหยัดนะครับ
ครับ
แต่หลังจากนั้นเอ่อกลุ่มนั้นนะครับเขาก็ออกมาตอนนี้ผมก็เข้าไป ตอนนี้ผมก็เห็นไม่มีใครตอนนี้ผมก็เลยเอาหนังสือชีตนะครับที่ขอดุอาให้คนตายครับ
ครับ
ขึ้นมาอ่านนะครับ
ครับ
ตอนนี้ผมมีถามท่านอาจารย์ว่าอย่างนี้เราก็ทำได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ครับนะอ่าเรา
แต่ตอนนี้
เราสามารถทำได้ครับอืม
เหรอครับ อ๋อปรากฏว่าก็มีคนคนก็มองผมว่าเฮ้ยทำไม เอาหนังสือชีตขึ้นมาอ่านอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันมันมันจะเป็น แบบว่า
มันไม่ได้มีข้อห้ามอะไรเลยครับข้อสำคัญว่าเนื้อความที่เราอ่านดูอานั่นนะมันคืออะไรนะจะอ่านปากเปล่าหรือว่าจะอ่านโดยใช้เอ่อหนังสือดูก็ไม่เป็นไรครับอืม
เขินๆหน่อยนะครับท่านอาจารย์ เหรอครับ ครับ
อ่าครับอืม
เหรอครับ อ๋อเพราะว่าเราจำไม่ค่อยได้ครับผมก็เลยต้องเอาหนังสือมาอ่าน
อ่า ใช่ใช่ใช่อ่า
อย่างอย่างนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับอืมอืม
แล้วผลบุญนี่จะจะเสียไหมครับ
ไม่ได้แตะไม่ได้แตกต่างกันครับอืมอ่า
อ๋อครับครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับท่านอาจารย์
ครับขอบคุณครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับท่านอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัสสลามุอะลัยกุม อัสสลามุอะลัยกุม อ่าหลุดไปแล้วมั้งนะฮะอ่าสาวว่าหลุดไปแล้วนะครับดูหน่อยครับอืม เอ่อก็มีสายอ่ามีสายจากข้างนอกมาอ่ามาประเดี๋ยวเดี๋ยวจะตอบสายข้างนอกนะครับเพราะว่า เขาเขียนมาอ่าอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมสลามค่ะ
ครับจากไหนครับ
อ่อนนุชค่ะ
เชิญครับ
จ้าจะถามอาจารย์ว่า บ้านที่มีห้องน้ำเนี่ย สมควรที่จะหันหน้าไปทางกิบลัตหรือหันหลังหันหลังให้กิบลัตเนี่ยดีไหมคะ ได้ไหมคะ
คือถ้าหากว่าเราสามารถที่จะเลี่ยงได้นะครับสามารถจะเลี่ยงได้ก็อย่าหันหน้าไปทางกิบลัต นะ
หันหลังได้ไหมคะ
อ่าได้เพราะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยที่เขาไม่หันไม่หันหน้าไปทางกิบลัตหันหลังทางกิบลัตเนี่ยเพราะเหตุที่ว่า เอ่อเราอยู่กลางแจ้งนะเราอยู่กลางแจ้งไม่มีที่กั้น
มัน อืม
นะนักวิชาการในวิชาฟิกเนี่ยเขาบอกถ้ามีที่กั้นแล้วก็ถือว่าไม่เป็นไรนะแม้ว่าจะหันหน้าหันหลังตรงกิบลัตก็ตามแต่ถ้าเราเลี่ยงได้
ถ้าในบ้านล่ะคะ
ในบ้านมันมันมันมีที่กั้นอยู่แล้วนะครับ
ในบ้านล่ะ
ไม่เป็นไรนะครับครับได้ครับอืม
ได้ใช่ไหมคะ ประมาณนั้นหันหน้าหรือหันหลังหันหลังนะนะ
ครับครับ
ได้ใช่ไหมคะ
ครับครับได้ครับอืม
ค่ะค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์สลามอะลัยกุม
ครับขอบคุณครับอัสสลามุอะลัยกุมอ่า
วะอะลัย
อ่า ในนี้เขาบอกว่าในเดือนบวชมีแขกต่างศาสนิกมาบ้านเราควรเลี้ยง น้ำอาหารไหมนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า <laughs> การเลี้ยงอาหารก็เป็นการรับแขกเหมือนกันเราบวชก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่า เขาก็อาจจะไม่ทราบเลยซ้ำไปว่าเราถือศีลอดนะครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามจ้า
ครับ
อยากถามไอ้จากลำเจียกนะ
ครับ
เอ่อก็ไอ้นั่นนะอยากทราบว่าที่เจาะปลายนิ้วนะมันไม่เสียนะละหมาดที่เจาะเลือดนะ
ครับ
ตอนนี้เวลาเจาะเนี่ยเจาะเขาเจาะใหญ่เขาเจาะ ดึงเลือดเราไปต้องสองหลอดเนี่ยจะเสียไหม
อ๋อไม่เสียครับอืม
ไม่เสียนะอืม
ไม่เสียฮะฮะ
อ๋อไม่ไม่ยังยัง
เพราะว่า เพราะว่าเอ่ออันนี้เขาเอาออกไม่ได้เอาเข้า
เดี๋ยวอืมอืมอืม
<laughs> นะฮะ ครับ
เมื่อว่าเขาเวลานั้นเขาเขาไอเขานัดมาเราก็ไม่ได้ดูไม่ได้
อ๋อไม่ไม่เสียครับไม่เป็นไร
ไม่เสียนะคะ
ฮะไม่เสียครับไม่เสียครับ
ค่ะค่ะงั้นขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณนะครับอัสสลามุอะลัยกุม
ว่าเลยมุสลาม
อืม นะฮะอ่าอัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามครับจากไหนครับ
จากล้อล้อแหลค่ะ
ล้อแหลเชิญครับ
ค่ะอยากสอบถามว่าปีที่แล้วอะค่ะคุณพ่อเขาป่วยหนักก็เลยไม่ได้ถือศีลอดอะค่ะ
ครับ
เอ่อแล้วก็แต่ว่าจ่ายข้าวสารฟิตยาแล้วอะค่ะ
อ่าแล้วก็
แต่ก็ปีเนี้ยเขาสามารถถือศีลอดไหวเนี่ยค่ะเขาต้องใช้ของปีที่แล้วไหมคะ
คือการ ที่เขาเราจะออกฟิดยะห์เนี่ยนะครับมันต้องมีเหตุผลว่าคนที่ป่วยนั้นไม่สามารถที่จะถือศีลอดได้นะครับ นะแต่ถ้าหากว่าเขามีโอกาสจะที่จะหายแล้วก็ถือศีลอดได้เนี่ยไม่อนุญาตให้มีการออกฟิดยะห์ แต่ถ้าเขาออกแล้วอย่างเช่นคุณพ่อคุณย้อเนี่ยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
นะแล้วเขาสามารถที่จะถือศีลอดได้เนี่ยก็ขอให้ถือศีลอดชดใช้เถอะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ แต่สิ่งที่เราออกไปก็ถือเป็นซอดาเกาะห์ไปครับเป็นสิ่งดีครับ
โอเค อ๋อโอเคค่ะงั้นขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณนะครับครับอัสสลามุอะลัยกุม
ค่ะ วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
อ่า ก็ทำให้คนอื่นได้ฟิดียะห์ไปด้วยนะครับ <laughs> ได้ซอดาเกาะห์ไปด้วยอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
จากไหนครับ
วะบะเราะกาตุฮ์ จะถามปัญหาเกี่ยวกับไอ้ สุนนะโรวาติบห้าเวลาเลยแหละครับ
เดี๋ยวก่อนจากไหนครับเนี่ย
พระประแดงครับปักรัฐครับ
เชิญครับ
ถามปัญหาอาจารย์เกี่ยวกับไอ้สุนนะโรวาติบครับสักห้าเวลาเลยครับ
ห้า อ่ายังไงถามยังไง
ถามว่าในในในแต่ละการ์ตูนมันมีหน้ามีหลังมีอะไรบ้าง
ก็เอ่อเอาตั้งแต่ซูโบเลยนะ
เออครับตั้งสุโบเลยครับ
นะ นะซูโบนี่ก็คือว่ามีหน้าไม่มีหลัง นะครับ
ครับ
โซฮดมีทั้งหน้าทั้งหลัง
ครับ
นะครับอาซัดมีหน้าอย่างเดียวหลังไม่มี
ครับ
นะครับมักริบนะครับมักริบเนี่ยนะครับมีหลังหน้าไม่มี
อิชามีหน้าไหมครับ
มีหน้ามีหลังด้วยครับ
เออครับครับ
ครับ
เดี๋ยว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 จะฝากอ่าอะไรสักเรื่องหนึ่ง
ครับครับครับ
อ่าใน คือผมได้ยินจากอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าการขอดุอา การขอดุอาระหว่างอาซานกับอิกออิกอมาเนี่ยมันเป็นดุอาที่ประเสริฐ มันเป็นดุอาเหมือนกับ มุสลิมเราที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์ อ่านขอดุอาที่ทุ่งอาราฟะห์ไม่ทราบว่า น่าน่าจะใช่ใช่ไหมครับ
คือคือ เอ่อถามว่ามีมีมีรายงานมาเท่าที่ผมจำได้นะบอกว่าการดูอาระหว่างไบนัลอาไซนี่นะระหว่างสองอาซานนะครับระหว่างสองอาซานนี่หมายความว่าอาซานแล้วก็อิกอมัตนะครับ
ครับ
เอ่อก็ถือว่าเป็นดูอามุสตะญาบะห์เป็นดูอาที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะรับนะส่วนจะเหมือนกับการดูอาที่อาราฟะห์หรือไม่นะเนี่ยผมยังไม่พบครับอืม
ครับ คือผมคือฟังจากอาจารย์ท่านหนึ่งบอกบอกว่าการขอดุอา
ฮะ
ระหว่างอาซานกับอิกอมาเนี่ยเป็นดุอาที่ประเสริฐเทียบเท่ากับดุอาที่มุสลิมไปทำฮัจญ์ขอดุอาที่ทุ่งอาราฟะห์
ถูก ถูกครับ อ่าอันอันอันนั้นเนี่ยผมผมไม่พบนะแต่พบว่าเอ่อระหว่างเอ่ออาซานกับอิกอมานั้นเป็นดูอาที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะทรงรับครับ
ครับ ครับ ครับครับครับ
ครับ
ครับวะอะลัยกุม
ขอบพระคุณนะครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับอืม ผมไม่ได้บอกไม่มีนะ <laughs> แต่ว่าผมบอกผมไม่พบนะเท่านั้นแหละนะ เพราะว่าอะไรที่ยังไม่แน่ใจก็ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะฮะไม่ได้ปฏิเสธนะ ถ้าเรายังไม่พบเราไม่เจอจะไปบอกไม่มีเนี่ยมันก็ไม่ถูกนะครับ เพราะหลายคนก็บอกว่าไม่มีไม่มีแต่ว่า หาไม่เจอก็ได้นะครับ ศูนย์สองสองสามห้าหนึ่งหกศูนย์สองแล้วก็ศูนย์สองสองหกแปดหนึ่งสี่หนึ่งสี่นะครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามครับจากเขตสะพานสูงครับผม
เขตสะพานสูงครับเชิญครับ
คือจะถามว่ามัสยิดคนมุสลิมที่ตายแล้วนะ ผู้ชายหัน ที่จะละหมาดคนตายเอาไปละหมาดนะครับคือ เอาไปวางละหมาดผู้ชายหันไปทางซ้ายผู้หญิงหันทางขวาใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องครับ
ตอนนี้มันมันเป็นหลักการศาสนาที่ชัดเจนไหมอาจารย์มีบัญญัติไว้ว่าต้องทำอย่างนี้ตลอดไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ยนักวิชาการเขาจัดระเบียบนะ จัดระเบียบในเรื่องของการปฏิบัติศาสนกิจนะครับ อาอาจจะไปหากุรอานหาหะดีษเนี่ยนะผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่า ถ้าถามในตำราฟิกนะ ตำราฟิกต่างๆเนี่ยเขาก็วางระเบียบมันไว้นะครับ วางระเบียบว่าแปลว่ามี มีที่มาที่ไปเหมือนกันนะครับ ผมก็ดูในตำราฟิกเนี่ยเขาก็เขาก็วางไว้อย่างนั้นนะครับ
แล้วที่ประเทศซาอุดิอาระเบียที่มักกะฮ์มัสยิดฮารอมเนี่ยเขาหันหัวไปเหมือนกับเราไหมทางประเทศไทย
ครับ คือคือจริงๆเนี่ยนะผมก็ไม่ทราบนะเพราะว่าไม่เคยไปอยู่ตรงนั้นสักทีหนึ่งนะฮะอยู่ที่นั่นก็นานแต่ไม่เคยไปเอ่ออยู่ข้างหน้าแล้วก็ยังไม่เห็นนะครับแต่ว่าคือมักกะเนี่ยเป็นอย่างนี้คือมักกะเนี่ยเวลาเขาวางเนี่ยนะแต่ตอนนี้ไม่ได้วางไม่ได้วางใกล้แล้วนะเอ่อเท่าที่เห็นนะสมัยก่อนเนี่ยเขาจะวางใกล้เลยใกล้ไบตุลลอฮ์แต่นี่ไบตุลลอฮ์เนี่ยเอ่อมันเป็นมันเป็นกว้างวงกลมไปเลยนะครับ
ครับ
เอ่อซึ่งซึ่งมันต่างกับ ต่างกับเรานะ <laughs> ต่างกับเราเพราะว่าที่นู่นนะเขาละหมาดหันได้ตลอดใช่ไหม
ครับ
นะหันได้รอบเลยนะครับ
ครับผมหันไป รอบครับผมทุกทิศ
อ่าหันได้รอบฉะนั้นจะเอาเอาเกณฑ์นะเกณฑ์ในการวางที่นู่นนะครับแล้วก็เอ่อเอามาใช้บ้านเราบางทีก็ก็ไม่ได้เพราะบ้านเรานี่มันไปได้ทิศเดียวนะทางนู้นไปได้ทุกทิศครับ
ครับ ครับขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ครับขอบพระคุณนะครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามครับผม
แต่ไม่ได้ถามว่าถ้าหากมันวางผิดเนี่ยจะใช้ได้ไหมความจริงก็ไม่ไม่ได้มี เงื่อนไขที่จำเป็นนะนะ ถ้าหากว่าเราวางผิดไปจาก ถ้าผู้ชายอาจจะหันไปทางขวาผู้หญิงอาจไปหันไปทางซ้ายนะครับก็เป็นเรื่องซึ่งที่ไม่ได้ไม่ได้ทำให้การละหมาดเราเสียแต่ประการใดนะครับและโดยเฉพาะเนี่ยถ้าหากว่าที่มะดีนะห์เนี่ยนะครับ มันจะมี กูโบสของท่านรอซูลุลลอฮ์โดยมารยาทแล้วเนี่ย เขาคืออิหมัมเนี่ยเขาจะอยู่ทางด้านขวานะฮะที่ผมอยู่นะด้านขวาแล้วก็บ้านท่านรอซูลุลลอฮ์กูโบสตรงอยู่ตรงนั้นเนี่ย โดยมารยาทแล้วเนี่ยเขาไม่หันไม่หันเท้าไปทางกูโบสทางกูโบสของท่านรอซูลุลลอฮ์นะครับทั้งชายและหญิงครับอืม การออกอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับจากไหนครับ
กอมรุซมานบ้านไร่ครับ
บ้านได้ครับเชิญครับ
อ่ามี มีพ่อ มีแม่แล้วก็มีลูก แล้วทีนี้ พ่อตายครับอาจารย์ มรดกเนี่ยจะต้องตกไปถึงลูกใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ
แล้วเท่านี้ ทางฝ่ายพ่อน่ะมีน้องๆอีกหลายคน ถ้าเกิดตามหลักหลักสากลเขาก็เออ เออเขาจะ มรดกนี่เป็นของลูกแหละว่าง่ายแต่ถ้าทางหลักศาสนาอิสลามของเราอ่ะ ญาติตรงฝ่ายพ่อต้องได้รับด้วยใช่ไหมครับพร้อมกับแม่
เอ่อคือแม่เนี่ยต้องได้รับอยู่แล้วนะแม่เนี่ยกินฟัรดูอยู่แล้วนะครับ
ใช่ไหมครับ ครับ ใช่ครับ
นะ อ่าแต่นี้ก็ต้องดูว่าลูกมีกี่คนมีอะไรต่ออะไรนะเพราะว่ามันมีจะมีมันมันจะมีกันกันอยู่นะครับ
มีลูกคนเดียวครับมีลูกคนเดียวเป็นผู้ชายครับ
อ่า อ่ามีลูกคนเดียวเป็นผู้ชายนะครับอ่าก็เลยเป็นกินอาซบออยู่แล้วนะครับแต่นี้ต้องไปดูรายละเอียดเนี่ยผมคง
และทีนี้ญาติทางฝ่าย
เอ่อต้องดูรายละเอียดในเรื่องของเอ่อการแบ่งมรดกนะครับว่าเอ่อเพราะว่าการการมีลูกผู้ชายเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะถูก จะกันคนอื่นไว้เยอะทีเดียวนะครับยกเว้นว่าผู้ที่กินฟารดู
ครับ
นะเช่นเรื่องของแม่เนี่ยนะ มันไม่สามารถกันได้แม่ต้องได้กินแน่นอนครับ
แม่ต้องได้
ครับครับ
ส่วนญาติทางส่วนญาติทางพ่อที่เหลือเป็นน้องๆแล้วก็ว่าไป
อ่าต้องดูอีกทีหนึ่ง ครับครับถูกต้องครับ
ตามตาม ครับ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 ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับครับครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะ อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
มีคำถามมาทางอินบอกว่าการออกซะกาตประจำปีสามารถออกได้เมื่อไหร่ก็ครบเมื่อไหร่ก็ออกมานั้น คำว่าครบเนี่ยมันครบสองครบ ครบปีนะอันที่หนึ่ง สองครบพิกัดนะครบพิกัดนะ ครบปีก็คือว่าชนปีชนคำว่าชนปีเนี่ยเขาเรียกว่าชนปีกบริยะ ชนปีทางจันทรคตินะครับ แล้วก็ ครบพิกัด ครบพิกัดเนี่ยก็คือ คิด คิดอะไรครับคิดเรื่องของราคาทองประมาณ หกบาทกับสิบสี่หุนอะไรทำนองนี้นะครับ ตอนนี้มันก็ขึ้นไป ประมาณ แสนแสนสองประมาณนั้นแหละประมาณนั้นนะครับถึงจะครบพิกัดนะ แต่เขาถามว่า สามารถออกได้เมื่อไหร่นะครับก็ออกได้เมื่อครบ เมื่อครบปีนะครับ อาจจะออกได้ก่อนเล็กน้อยนะครับอาจจะอ่อนได้เขาเรียกว่าสามารถออกก่อนได้เล็กน้อยถ้าเราแน่ใจว่า ครบปีแล้วมันก็จะอยู่ครบครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
จากไหนครับ
จากเสรีไทยค่ะ
เชิญเลยครับ
มีคำถามค่ะ
จ้ะ
เรื่องการส่งลูกเรียนศาสนาค่ะ
ครับ
แต่หนูว่าส่งลูกเรียนศาสนาฟัดดูอีน แล้วก็ละหมาดได้ ละหมาดนำตะละเวียได้ อ่านดุอาได้
อัลฮัมดุลิลละห์
แต่ว่าหนูแล้วหนูให้ลูกไปเรียนสามัญสายธรรมดาค่ะ
ครับ
คือคำว่าการส่งลูกเรียนศาสนาเนี่ยเราต้องส่งเรียนซานาวี อะไรจนเขาจบไปอย่างนี้ไหมคะหรือว่า
อ๋อไม่จำเป็นไม่จำเป็นเพราะว่าเราเรียนแค่ฟัรดูอีนนะเรียนแค่การปฏิบัติส่วนตัวได้นะครับดูแลครอบครัวได้อย่างที่ท่านว่ามาสักครู่เนี่ยก็คิดว่า ครบแล้วนะครับส่วนการไปเรียนซานาวีนะครับ หรือยามีอาเนี่ยมันก็เป็นการเขาเรียกว่าฟัรดูกิฟายะนะครับซึ่งเป็น
ค่ะ
สิ่งที่ จะทำให้เพิ่มพูนมากขึ้นแต่ความเป็นการเรียนศาสนา ภาคฟัรดูอีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นการครบสามารถปฏิบัติด้วยตัวเองและครอบครัวได้แล้วครับ
ค่ะครูแล้วก็อีกกรณีหนึ่งที่หนูได้เรียนมารู้ริ้วมานะคะ
ครับ
เขาบอกว่าการส่งลูกเรียนฮาฟิกเรียนสายศาสนาเนี่ย พ่อแม่เนี่ยเวลาตายไปอะค่ะ เขาจะได้ชุดคุยได้มงกุฎอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในกรณีของหนูเนี่ย สมมุติหนูตายไปแล้วอะ
ครับ
หนูจะได้ผลบุญด้านนี้ด้วยไหมคะ
ก็ได้เพราะว่าขึ้นอยู่กับลูกของคุณหนูนะครับว่าได้ปฏิบัติดีหรือไม่ การเรียนมากเรียนน้อยเนี่ยบางทีก็ไม่ได้มีผลอะไรมากจะมีผลก็คือว่าเขาปฏิบัติตามที่เรียนหรือเปล่า ถ้าหากว่าคนเรียนเยอะนะครับเรียนซานาวีเรียนยามีอะห์แต่ปฏิบัติไม่ดีกับพ่อแม่ นะครับ ไม่ไม่ได้ปฏิบัติตัวที่ดีเนี่ยนะมันก็สู้คนเรียนฟัรดูอีนนะจบป สี่ ฟัรดูอีนป เจ็ด ฟัรดูอีนที่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะมันก็ขึ้นอยู่กับข้อปฏิบัติของลูกมากกว่าแต่เท่าที่ผม จำได้เนี่ยนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า ส่งลูกที่เรียนกุรอานเนี่ยนะครับเรียนกุรอาน หมายความเรียนกุรอานจะท่องจำหรือว่าอ่านกุรอานได้อยู่เป็นประจำเนี่ยนะครับ ก็ลูกพ่อแม่ก็จะได้มงกุฎด้วยนะครับได้ได้มงกุฎสวมศีรษะเมื่อถึงวันกิยามะฮ์นะครับสำหรับลูกที่ เราส่งไปเรียนกุรอานครับ
ในกรณีอย่างนี้หนูสอนลูกเองที่บ้านสามีสอนได้นะคะ
ได้ครับ
หรือว่าเอาลูกมาเรียนเอาคุณครูมาสอนที่บ้านอย่างเงี้ย
อ่า
หนูก็อยู่ในเครือข่ายของการได้รับมงกุฎของ อย่างนี้ด้วยไหมคะ
ได้ครับได้ครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
อันทำดีแล้วค่ะครูพอดีหนูมีความหนักใจตรงนี้มากเพราะว่า
ครับ อ๋อ
หนูอยากให้ลูกเรียนศาสนาควบคู่สามัญแต่ด้วยความการเดินทางอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
มันไม่สะดวกค่ะ
ครับ
แล้วเราสะดวกตรงด้านนี้เราก็เลยให้ลูกเรียนใกล้บ้านเราเพราะว่า
ได้ ครับ
ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างในกรุงเทพด้วยอะค่ะอาจารย์
ครับ ครับครับครับดีครับดีครับที่ถูกถ้าก็ก็อย่าไปอย่าไปหนักใจนะฮะอ่าเอาหินออกไปจากหัวใจได้แล้วนะฮะท่านทำถูกต้องแล้วครับ
จ้ะ ค่ะครู แต่ลูกชายหนูละหมาดนำตะเราะเวียได้อ่านดุอาได้ค่ะครูอันฮัมดุลิลลาห์ค่ะ
อ่าอัลฮัมดุลิลละ ครับอัลฮัมดุลิลละครับครับ
เขาเรียนจบจากฟาดูอิน ของลิดวานค่ะ
ครับครับอ๋อดีครับนะฮะ
อันฮัมดุลิลลาห์ค่ะหนูสบายใจเลย
ขอบพระคุณนะครับอัสสลามุอะลัยกุม
ว่าอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ครับ เอ่อในคอมเมนต์นี่บอก อ่าผู้หญิง ละหมาดมัยัดได้ไหมคะ ถ้าได้จะละหมาด ทุกวันได้ไหมคะ ละหมาดฮายัตอ๋อไม่ใช่ละหมาดมัยัตละหมาดฮายัตละหมาดได้ครับนะได้ทุกวันแล้วครับนะผมไปดูว่าละหมาดมัยัตละหมาดฮายัตนะฮะนะฮะ ละหมาดได้ครับทุกวันก็ละหมาดได้ครับนะฮายัตก็คือละหมาดที่เรามีต้องการที่จะขออะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ